พอว Online Learning Lesson บทเรียนออนไลน์ ป ห้า สุขศึกษาและพลศึกษา
พฤติกรรมที่ไม่พึงประสงค์ในการแก้ไขปัญหาความขัดแย้งในกลุ่มเพื่อน หนึ่ง การใช้กำลังในการแก้ไขปัญหาความขัดแย้ง จะทำให้ร่างกายได้รับบาดเจ็บ และปัญหาความขัดแย้งจะรุนแรงจนไม่สามารถแก้ไขได้ สอง การใช้คำพูดหยาบคาย ก้าวร้าว หรือพูดล้อเลียนจุดด้อยของเพื่อน เพื่อให้โกรธ ซึ่งอาจทำให้เกิดการทะเลาะวิวาทกันได้ สาม การพูดจาใส่ร้ายเพื่อนที่มีปัญหาความขัดแย้งกับตนเอง ให้เพื่อนคนอื่นฟัง และให้เลิกคบเพื่อนคนนั้น นักเรียนครับ การรู้จักฝึกตนให้สามารถแก้ไขปัญหาความขัดแย้ง โดยไม่ใช้ความรุนแรงได้ ก็จะทำให้สามารถอยู่ร่วมกับเพื่อนได้อย่างมีความสุข และเป็นที่รักใคร่ชื่นชมของผู้อื่นนะครับ